สวัสดีครับผมเจอกันกับ eFootball อีกแล้วนะ วันนี้ก็เป็น Ep สามนะของ ไอ ดี สายฟรีของผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็มีอัปเดตใหม่ก็คือโค้ชนะครับผม ผมได้ขายโค้ชตัวเดิมทิ้งนะ นี่โค้ชยูเวนตุสยังไม่ขายดีกว่า ยังไม่ขายนะตอนนี้ เดี๋ยวในอนาคตขายแน่นอนนะครับผม แล้วผมก็เปลี่ยนไปใช้เป็นเจเกนคอปนะ ซึ่ง kicking เฮ้ย ไอ kick counter แปดสิบเจ็ด นะครับผม ทำให้นักเตะของเรานะ มีค่าพลัง boost มากยิ่งขึ้นนะ แล้วผมก็ไปได้ทองมานะผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ทองนะครับผม จาก mission นะ mission หรือว่าภารกิจนะครับผม ตอนนั้นผมให้ดูเพื่อสำหรับหลายๆคนอยากให้สำหรับหลายๆคนที่เป็น ไอ ดี ใหม่เพิ่งสร้างนะ นี่นะผมเป็น mission นะ ที่ว่าผมทำเสร็จแล้วผมก็เหลืออีกสอง mission นะ ผมจะได้เจ็ดสิบทองนะครับผม ซึ่งผมยังไม่สุ่มตอนนี้นะครับ เพราะว่ามัน เฮ้ย กดปิด เออ กลับมาละ ซึ่งผมจะยังไม่สุ่มนักเตะนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักเตะที่น่าสนใจก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลีกอะไรลีกตุรกียังไม่น่าค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมดูมานะผมมันน่าจะรอเป็นการ์ด Player of the Week นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องเสียที่อัพไปสุ่มฟรีๆนะครับ แล้วก็ที่อัพผมไม่ค่อยเยอะด้วยนะ แล้วก็เหลือไม่เกมนะครับผม ผมก็จะได้อองตวนกรีซมันน์แล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะมาอัพมหาเพชรในตมนะครับ น่าจะเป็นปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้าย แล้วก็ปีกขวา แล้วก็กลางคนหนึ่งนะครับ น่าจะหาประมาณสักสามคนนะว่าปีกซ้ายเอา น่าจะใช้เป็นกรีซมันนะครับ แล้วก็แบ็กซ้าย เฮ้ย ผมพูดผิดนะเมื่อกี้ ผมพูดเป็นปีกซ้ายเฉย มันเป็นแบ็กซ้ายนะ เออ แล้วก็แบ็กซ้ายน่าจะเป็นไอแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผม น่าเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน แล้วก็ปีกขวาน่าเป็นเทนต์อาร์โนนะครับ หรือไม่งั้นผมอาจจะอาจจะอัพสองตัวนี้ก็ได้นะครับผม ก็รอติดตามคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ